มันคือเอกชนทำพูดไปแล้วจะร้องไห้ จริงๆนะ สงสารคนที่อยู่แนวหน้า สงสารมากๆ ท่านแม่ทัพด้วย สงสารท่านแม่ทัพมากๆ ที่ผู้นำรัฐบาลพูดออกมาในลักษณะเนี้ย คนทำงานน่ะ จะเสียกำลังใจไหมท่านว่า เสียกำลังใจไหม ถูกไหมล่ะ มันแบบ มันเศร้าเนาะ มันเศร้า มันรู้สึกแบบผิดหวังอ่ะ มันผิดหวัง มันรู้สึกกำลังใจมันห่อเหี่ยว กำลังใจมันห่อเหี่ยว คนทำงาน คนที่เขาแบบ ตากตำตากฝนตากแดดทำทุกอย่าง คนที่อยู่ตามชายแดนแนวหน้าทั้งหลายแหล่แบบตั้งอกตั้งใจในการเพื่อพิทักษ์รักษาเขตแดนของเราเนี่ย ไม่ให้ผู้รุกล้ำมาลุกลานของเราผู้ลุกลานเนี่ย มาทำลายกำแพงของเราได้เนี่ย ป้องกันอย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย